แม่หลุดหรือเปล่านะ
สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งด่าลูกนะคะ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะพบกับสาววิรัมอีกแล้วนะคะ วันนี้มางานวันเกิดเพื่อนสาวคนสวยของเรานะคะ เซ็กซี่ไหมคะ อันนี้เราเป็นแบบว่าเขาเรียกว่า
คู่แฝด
อ่าคู่แฝดคู่แฝด
คนละฝา
ขาว ขาวกับดำดำกับขาวนะคะ คนละฝานะคะ นางสวยมากนะคะ
ตาวันอาทิตย์นี้ทำไมมันไม่ค่อยสวย
อืม นางสวยมากเลยนะคะเพื่อนเนาะ ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวแล้วก็จะพาไปขึ้นรถเมล์เนาะเพื่อนๆเนาะอืม กระสวยกันยังคนสร้างกระลายด้วยค่ะพี่น้องจ๋า หนึ่งคนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะคนดู
ใครใครมาชมแล้วก็ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ก็วันนี้จะพาไปเที่ยวในเมืองนะคะ วันนี้อาจจะแบบว่าดูเซ็กซี่ไปหน่อยนะคะ ดูบ้านมาดามนะคะ เต็มไปด้วย แองเกิลโฮ <laughs> ไปหรือยังคุณนาย
ฮะ
ไปหรือยัง
เท่าไหร่แล้ว
ไปหรือยัง อันนี้
มาปะ
อืม สี่แล้วนะคะ
มาปะ หมดเชียส
เดี๋ยวเอา อืม โอเคนะคะโกนนะคะเพื่อน
ไปเรื่อย
อืม
ไปเรื่อย
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถบัสนะคะเพื่อน คือ
ไปเรื่อย
ถ้าเราสวยแล้วเราอย่างโง่นะคะ เราต้องขึ้นรถบัสนะคะ <laughs> หนูไปไม่ได้ลูก
ไปเรื่อย อยากไปเรื่อย
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
อืม หนูไปไม่ได้ลูก วันนี้ให้ วันนี้ให้ป้าไปนะคะ วันนี้ให้ป้าไป
ที่รัก
หืม
ที่รัก
ทีหลังไม่ได้ลูก ป้าไปละ ตอนนี้นะคะหลานก็อยากขี่หลังนะคะ ไป ทำแก้มก่อน อืมนะ
แค่ออกมาทอนเกือบได้นอนบ้านเรา
ให้ป้าหอมแก้มก่อน อืม
อาทิ
ครับ
จะขี่
จะขี่หลังด้วยอ่ะ เราก็จะเป็นง้อหน่อยง้อคุ้ยง้อหน่อยนะคะให้ร้านขึ้นเนาะ ร้านอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องจ๋าเนาะอ่ะ ลงลูกลงลงลง
คำตลก
<laughs> หนูจะล้มแล้วเหรอ อืม ไป เดี๋ยวเราจะไปเร็วนะคะ
ไปด้วย
เราจะไปขึ้นรถบัสนะเพื่อนๆจ๋า
ไปด้วย
อืมให้ป้าจุบก่อน
อืม
ให้ป้าจุบจุบก่อน อืมป้าจุบจุบก่อนจุบก่อน ให้หายคิดถึงหน่อย
ไปด้วย
หนูไปไม่ได้ลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะพาหนูไปด้วย
ยาย
เก๊
ที่หลัง
<laughs> กี่หลังหนูอยากขึ้นกี่หลังป้าอีก <laughs> กี่หลังหลัง สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ โอเคนะคะเพื่อนเราจะไปเที่ยวกันนะคะ ดูนะคะ มาดามก็ทุลักทุเลงกับล่องเกิบนะคะล่องเกิบ มาดาม
ไฮไฮ
ยังไม่มีคนมาดูนะคะ
อุ้ยสีนี้มันดำว่ะ
สีไหน ก็สวยปะนั่นนะ
มีมีสีไม่เอาจะไปเช็ดออก
ฉันมีลิปสีแดงอยู่
ไม่เอา
แมวสีแดงเหรอฮะ we have to go เร็ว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 ที่นี่สวีเดนนะคะ ก็ที่นี่สวีเดนนะคะเพื่อนๆก็เราก็กำลังจะขึ้นรถเมล์เนาะ
มาเร็ว
เดี๋ยวไปดู อันนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ หิมะค่ะไปกันเราจะ คือเอ่อทุกวันนี้นะคะ มาดามเขาก็ไม่ขึ้นแท็กซี่นะคะ ก็ต้องขึ้นรถเมล์กันนะคะ
แหมรถเมล์เรายิ่งกว่า special อีกนะ รถคันเบิ่มเทิมดีกว่ารถแท็กซี่อีกนู่นนะ
ใช่ไหม
อ๋อ
เออ
คันมาเริ่มเทิมเบนซ์นะคะ มีคนขับให้พร้อม
มีคนขับให้ด้วยเออ คิดดู
แท็กซี่ไม่ขึ้นค่ะ
อืม
มีรถส่วนตัวค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ รถส่วนตัวมีคนขับให้พร้อม
เป็นยังไงเนาะ <laughs> เบนซ์มีเบนซ์เลยใช่ไหม
เบนซ์ อย่างดีเลยค่ะ ใช
เอ่ ออันนี้เรามาเที่ยวบ้านมาดามนะคะวันนี้ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดมาดาม แต่วันนี้เป็นวันเกิดมาดาม
วันนี้วันเกิดมาดาม
เออ วันนี้แต่ว่ามามาดามจะจะไปฉลองนะคะ อันนี้คุณผัวของมาดามนะคะฮัลโหลฟอร์สุดหล่อของเรานะคะ วันนี้เขาเรียกว่าหล่อตัวเพิ่นไปเลี้ยงเฮา
ที่แรกไม่ไปไม่ไป
ตอนแรกเพิ่นบ่ไปปอกลอกไปปอกลอกมา
เพราะแต่เมียใส่เสื้อผ้า
ไปค่ะ นี่เห็นบ่สุดหล่อของเรานะคะ สุดหล่อ
แกไม่หนาวเหรอ
ไม่หนาวแก
ไม่ฉันหนาวอ่ะปีนี้
ไม่หนาวเหรอ เออลือ
มันไม่เหมือนกับของให้ดูดิ
อ๋อ Det är hur, hur, hur kallt här i Sverige? Hur kallt i Sverige nu?
Nej,
มาดูไหน
inte kallt.
<laughs> Inte så kallt. อ๋อฝรั่งเขาบอกว่าไม่หนาวนะคะ แต่คนไทยเรานะคะ มาดามบอกว่า
แกใส่ถุงเท้าป่ะถุงน่องป่ะ
หนาวหนาวใส่สิจ๊ะ
เอาใส่ถุงน่องอยู่เหรอ
ใช่
สีอะไรอ่ะ
สีหนังสีเนื้อ <laughs>
เฮ้ยมันต้องเย็นเลยสักหน่อยฉันใส่ฉันยังเย็นเลย
ใครเนาะโอ้ย สวัสดีค่ะ พี่ต้า สวัสดีค่ะพี่ต้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจเนาะ วันนี้ก็จะไปเที่ยว
ดูค่ะค่ะเขาไปตั้งหย่อนย่า
มาวันเกิดเพื่อนนะคะ แต่มืดๆหน่อยเนาะมันมืดวันเนี้ย
มันก็มีไฟดีกว่าบ้านเราอยู่นะ
อืมเนาะ
ทุกสิบเมตรปะเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่เท้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะอย่าเพิ่งตาลายเด้อพี่น้องเอ๋ยสิพาไปขึ้นรถเมล์สวีเดน ผู้ใดบ่ค่อยไปขึ้นรถเมล์สวีเดน
พูดนะมาแล้วมาแล้วพอ
เล่นเล่นเล่น
Yeah, it's a bus, bus coming over.
<laughs> พากันแล่นนะพี่น้อง แล่นบ่ทันรถเมล์ <laughs> สวีเดนเข้ามาเป็นเวลาเด้อพี่น้อง <laughs> รถเมล์มานะคะ <laughs> สวีเดนต้องแลนแลนนำรถเมล์นะพี่น้อง พี่ <coughs> สวีเดนต้องแลนนำรถเมล์ถ้าบ่แลนนำรถเมล์ก็คือแบบว่า ขึ้นรถเมล์บ่ได้พี่น้องจ๋า รถเมล์มาแล้วจ้า <coughs>
ดูสิ
สวัสดีค่ะอากาศ
ที่ professional นะไม่มีคนเลย
ใช่อากาศหนาวมากค่ะ ฮัลโหล ที่นี่ก็ สวีเดนนะคะ เราต้องวิ่งตามรถเมล์ไม่ใช่เรารถเมล์วิ่งตามเรานะคะ นี่นะคะ
ปกติต้องมาทันนะมัวแต่เอ้ยระเหยลอยชาย
<coughs>
ออกมาเกือบห้าสิบ
โอ้บิ๊กบอสของเรานะคะ แล้วก็ อ่า ห้าสิบใช่ไหม
วิธีมันนั้นมันห้าสิบสองนี่มันห้าสิบเอ็ด
ใช่ไหม รถบัสเข้ามาเร็วนะคะ แต่ว่าก็คือแต่
ก็เฉียดฉิวก็เดินสามนาที
ก็เฉียดฉิวอะเออ แต่เขาก็เขาก็ไม่ไม่น่าจะออกไปก่อนเนาะเออ
ไม่ไม่มันก็ตรงตามเวลา
<coughs>
แต่ว่าพูดถึงว่ามันจริงๆมันรันห้าสิบไง
ใช่ไหมอืม
แต่ถ้าจากบ้านเราเดินมามันแค่สามนาที
อืม
เราดูนาฬิกาน่ะสี่สิบห้าสิบมัวแต่กอดกับลูกอยู่นั่นแหละ
<laughs> ความผิดดิฉันนะคะ ก็กอดกระลาดนะคะ แต่คือปกติเราก็จะขึ้น ขึ้นแท็กซี่ แต่วันนี้เราอยากแบบว่า Exclusive เนี่ย รถบัสเนาะเออ
Signature
Signature ไม่มีใครจะเจอนะคะอีกเอ่ออย่างเงี้ยแบบ แต่อากาศดีมากเนาะ <chuckles> ไม่มีคนดูเรานะ แต่ว่าเราก็คุยคุยไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาดู <coughs> วิ่งจนไออ่ะ
วิ่งจนไอไอสิ
อืม I love you จะไอยังไงก็ I love you
วิ่งจนเหนื่อยมีคนมาไหม
อืม
ที่ดูทั้งรถนะมีสี่คน
มีกี่คนนะสี่คน
ลงไปแล้วเหลือสามนะเนี่ย
เหลือสามคนตอนนี้นะคะ
เหลือสามหัวดำ
วันนี้เราเหมารถเมล์
เหลือสอง
เหมารถเมล์เลยใช่ไหมเออเนาะ
ดู signature ที่ไหน special ไม่มีนะคะ ชิดใต้หน่อยชิดใต้ค่ะชิดใต้ สายสำรองแค่หาบางบอสามหกห้าปากน้ำสำรอง
อันนี้มาดามมาดามเคยเคยขึ้นบ่อยมาดามเลยจำได้
เอ้ย โอ้ยสามหกห้ารถติดอันรถประท่านได้ก้าวหาฉันมันออกไปแล้วปากน้ำช้ำเอ้ยไม่ใช่ อะไรนะบางปะกงปากน้ำเหรอปากน้ำบางปะกงเออ
เออใช่ไหม
เออสามหกห้า
อืมใช่ไหมแต่ที่นี่คือคนคนไม่เยอะนะคะตอนนี้เราเหมารถเอ่อรถบัสนะคะเออ
โอ้ย เหนื่อย
<chuckles> โอ้ยเหนื่อยมากจริงๆ <sighs>
ออกไหม
Då vi bara du och du och mig och henne. Vi har det bussen bara. <laughs> ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจเนาะเพื่อนๆเนาะก็เนี่ยแหละค่ะก็
ไม่มีคนดู
มีอยู่เด้
ไม่อยู่บ้า
หนึ่งคุณน่ะ
สวัสดีจ้าแขกท่านผู้ชมผู้รับฟังหนึ่งหนึ่งผู้ชม
จังแม่นเนาะสัวมาเมืองกูแน่ <laughs>
ถ้าเบิ่งกูแน่อย่าให้กูเว้าปากเปียกปากแสหลายโสแล้วกูก็สิเป็นอีสาวพรให้ซะดอกมูสูสิได้มาเบิ่งก
Nästa
ู
หายเด้เถียงกับผัวเด้มากินเหล้าขาวเด้
Gunnarskärsvägen.
<chuckles>
มันกินเหล้าอยู่บ่
กินตัวเหล้าขาว
เก่าตัวเบิ่งคือเบิ่งมันสุกเอาว่าเฮาอายุอาญาสาวพรเนี่ยเอาลาบตวดตวดตวดอะมือปั้นข้าวเหนียวขวดอันบักหุ่งในครกไหมยวบยวบ
มื้อน่ะ <laughs> <chuckles>
ถ้วยชามสามซ้อนกะละมังมีนะบ่
อืม เนาะเลาก็คักกว่าเราอีกเนาะ
อืมแต่ปานนั้นก็มีคนเบิ่งนี่เป็นหยังคนมักแนวแปลกๆเนาะอีพิมพ์จั่งซั้นพิมพ์มาคำไทย
ปานนะฮะ ปาน เว้าซื่อๆปานนะเราก็บ่ดังเท่าเพิ่นแหมเอออีหลี
อ้าวต้องเป็นบ้าพี่บ้าพี่
อืม
<chuckles> บ่ได้ว่าเขาบ้าดอกข้อยบ้าบ่ทันได้ถึงเขา <chuckles> ไอ้ข้อยบ้าหลายกว่าเขาแล้วข้อยบ่ดัง
อืม สิพาสิพาเพื่อนๆทุกคนเด้อไปเที่ยวไปเที่ยวในเมืองคอนสตาแบบไลฟ์สดแบบ Exclusive ผู้ใดบ่เบิ่งข้อยก็ช่างข้อยไลฟ์ซื่อๆเบิ่งข้อยแหน่เด้อพี่น้องจ๋า <chuckles> เดี๋ยวสิแบบ
สอนหนูหน่อยหนูไม่เคยไม่เคย
เห็นนักร้องส่วนตัวแม่นบ่
ไม่รู้เรื่องเลยกับไอ้คำว่ารัก
Nästa Parkvägen.
เออแม่นบ่เดี๋ยอันนี้นะคะผู้ชายนะคะแวะมาทักทายค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะอืมผู้ใดบ่เบิ่งข้อยพ้อข้อยก็ไลฟ์คือเก่า
มีความหมาย
<chuckles>
ไม่เห็น
บ่พ้อยังอันอัน
บ่บ่เห็นบ่เห็น
ทันได้พ้อบ่แตงโมน่ะ
อือพ้อแต่แตงไทย
เงือดหลาย แม่นบ่อ๋อผู้ใดน้อขอบคุณสามล้านดวงใจนะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ก็สิพาไปเที่ยวเด้อพี่น้องจ๋า ก็คือมางาน งานวันเกิดเพื่อนสาวนะคะ วันนี้นางเกิดนะคะ นางเกิด นางเกิดนะคะ อายุเท่าไรจ๊ะ
สี่ยี่สิบสี่จ้ะ
ยี่สิบสี่ นะคะ กลับหัวหน่อยนะคะเพื่อน ๆจ๋ากลับหัวหน่อยนะคะ
ยี่สิบสี่
อืม <chuckles> ขอบคุณค่ะ กลับหัวแหน่เด้อพี่น้องเอ๋ย นาง ยี่สิบสี่ แต่นางยี่ อั่น สี่สิบสอง นะคะ นาง วันเกิดนางเนาะ อืม
ไปหาหมอท่านผู้ชม
<chuckles> อาจจะเป็นคอมเมนต์พี่น้องเด้อค่ะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่มาเบิ่งสาวบุรีรัมย์ แล้วก็ให้กำลังใจสาวบุรีรัมย์เด้อค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากเลยนะคะ อั่น เวลาดีกี๋เข้า เข้าท้องเข้าคอก็บ่รู้เรื่องแม่นบ่ <laughs> เออ อ่า วันนี้สาวบุรีรัมย์เดินทางจาก Västerås มาที่ Karlstad นะคะ ใช้เวลาประมาณ เอ่อ สองชั่วโมงครึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาสุขสันต์วันเกิดเพื่อนสาวคนสวยของสาวบุรีรัมย์นะคะ
Thank you นะจ๊ะเพื่อนสาว
อืม ไม่ใช่ว่าเพื่อจะนะ เพราะว่าเหมือน เราเหมือนกับว่า คือเราอยากมา
เออเราไม่อยากมาด้วย
เออ เราอยากมาแล้วเราแบบ คือเพื่อนเราอะ เออ
อุ้ยไม่ไปเรียนค่ะอันนี้มาแล้วเนาะ
เรียกว่าเพื่อนรักเนาะ เพื่อนรักก็
ไม่มีใครรักนะคะเหลือสองคน
<laughs> อ้าวนี่ไง
ที่นู่นไม่มีใครคบ
<chuckles>
ไม่ไม่มีใครคบแล้วค่ะเหลือกันสองคนไม่มีใครคบค่ะ
เหลือพอไง เหลือพอด้วย พอก็คบเราอยู่ กับคนขับรถให้เรานะคะ
<laughs> อันนี้ค่ะแบบแบบรถแบบแบบยังไงอะเบนซ์นะคะเบนซ์นะคะ
เรามา เรามาแบบอะไรนะ อ่า เรามาแบบว่า คือมาดามมากเลยแบบเหมือนแบบ
มาดามค่ะมีคนขับค่ะรถคันเบ้อเริ่มเทิ่มค่ะ
อ้าวจริงๆ เอาจริงๆ กี่หน้าต่างเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ
ลิมูซีนเราไม่ค่ะ
เออ
เราต้องแบบรถคันใหญ่ๆค่ะถึงจะสมฐานะและศักดิ์ศรี
สามสิบหก เออ สามสิบหก หน้าต่างเนาะ ถึงจะสมฐานะ
ถึงจะสมฐานะและศักดิ์ศรีของเรา
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
คันเล็กๆมันไม่สมฐานะและศักดิ์ศรีของเรานะคะเราต้องคันใหญ่
อืม ใช่ ๆ ๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาแบบว่า
ๆอ๋อโรเบิร์ตเข้าปากเหรอ
ใช่
นางงาม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ รถ เอ่อ รถที่แบบว่า
รถ รถรถที่นั่งประจำ
Vad heter det som เอ่อ
ส่วน ตัว
bil på vad heter många dagar?
Vad heter
อัด เบนซ์เบนซ์
Vad heter Ben
เบนซ์
äh, bil som är många många dagar många dagar som är, man kan bestämma vad heter
เฮ้ยตาลหน้าร้อนปีนี้เราไปล่องเรือกันสัก
det som är om vi går exklusiv på
ตาล ตาล
bil på jättefin bil många fönster och så är det jättelång på bil vad heter den
Min bil.
Nej, <laughs> inte den bil.
อะไรแกพูดแกถามว่าอะไร
ไม่ถามว่าอ่ารถที่แบบว่ามันประตูเลยไอ้หน้าต่างหลายๆเนี่ยมันชื่ออะไรลิมูซีนลิมูซีนลิมูซีนเลือดลิมูซีน
ลิมูซีน
Som är en car som är som är jättefin bil och sen är så
You know, uh, you see, uh, uh, look like a Benz a bus and have long
minibus อ่าเดือนห้าเดือนห้าหรือ
have long
vad heter หรือ vad heter
Den limo, den limousine.
ลิมูซีนอ๋อเดือนห้าพอโอส
ลิมูซีน ลิมูซีนลิมูซีนอันนี้เราโอ้ยอันนี้คัน
<laughs>
อุ้ยคันเบอร์เริ่มเท่ามาทั้งคันมีอยู่สี่
ทั้งคันมีอยู่สี่คนนะคะแต่ไม่มีแค่ดื่มแค่นั้นเองนะคะห้าคนกับคนขับนะคะคนขับน่ารักมาก
ห้าคนกับคนขับ เอ้าอีตานั้นแล้วทำไมไม่ขึ้นมาแต่นะไปตั้งหัวดูมันตรงนี้
ที่ไหน
นั่นน่ะ
อ๋อ
หรือว่าคนขับเหรอ
ซื้อรถบัสอยู่ซื้อรถบัสอยู่
โอ้ซื้อบัตร
อืมนะคะ
ก็บัตรกัน
เขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋าก็อย่าดราม่านะคะก็ไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนเนาะอันนี้เรามาแบบเป็นคู่แฝดนะอ่าอันนี้จะเป็น Black alright
ใครสวยกว่ากันคะ
ให้สวยกว่ากันค่ะโหวตได้นะคะ
ยี่สิบสี่
คักเนอะยี่สิบสี่
ขอเพลงนะคะ
ประเภทหยังล่ะ
ฉันเต้นนะ
สนุกสนุกนะคะเพื่อนๆแต่ก็จะพามาแบบเที่ยวเที่ยวเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเมืองคอนสตาเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ
แม้ดื่มไปแล้วก็กินบนรถน่ะไอ้แบบข้ามไวน์ก็ตกในไอ้นั่นน่ะแบบมันก็คงจะขับเร็วมากจากเรือ
ที่ไหน
ในตกเรือน่ะไม่พูดถึงว่าแตงโม
แตงโมเหรออันนี้นะคะอันนี้รถบัสนะคะรถบัสของที่สวีเดนนะคะก็คนขับน่ารักมากนะคะ
นี่ที่ที่คนขับ ขับนิ่มๆค่ะไม่ไม่
อ่า เดี๋ยวอันนี้ก็ขาดไม่ได้คือ เอ็มร้อยห้าสิบนะคะ <laughs> ต้องเอาไปด้วยเนาะ
ที่แรกบอกไม่มาชวนสามครั้งก็ไม่มา
ก็เดี๋ยวเราไปถึงแล้วเดี๋ยวสาวพยายามจะถ่ายดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายนะเออปิดไปเถอะ